สวัสดีครับทุกคนครับ มาอยู่กับพวกเรา CaptainCards กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผมเนี่ยจะมา สอนเล่น Shadowverse EVOLVE นะครับผม เพื่อนๆขอกันมาก็ต้องจัดให้ซะหน่อย และก่อนอื่นเลยเราไปเกริ่นกันก่อนดีกว่าครับว่า Shadowverse เนี่ย เกิดมาจากไหนอะไรยังไงนะครับผมก่อนที่จะมาเป็น Shadowverse EVOLVE นะครับผม Shadowverse เคยเป็นเกมมือถือมาก่อน หน้าตาก็จะประมาณนี้แบบที่ขึ้นให้ดูนี่นะครับผมใครที่ตามมาจากเกมมือถือนะครับผมก็จะเข้าใจได้ไม่ยากครับเพราะว่าวิธีการเล่นจะคล้ายคลึงกันพอสมควรครับผมมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเพื่อให้เข้ากับการ์ดจริงนะครับผม พูดมาก็พอสมควรละ เราไปดูวิธีการเล่นกันเลยดีกว่าครับผมก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเรามาอธิบายตัวการ์ดกันก่อนดีกว่าครับผม นี่ครับผม การ์ดก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับผม มีรายละเอียดหลักๆอยู่บนตัวการ์ดประมาณ8อย่างด้วยกันครับผมอย่างแรกก็คือชื่อของการ์ดครับผมนี่ครับผม เลขก็คือตามในรูปเลยนะ ชื่อของการ์ดก็ชื่อของการ์ดนั่นแหละครับผมเอาไว้ใส่ชื่อการ์ด ข้อที่2ครับผมคือ cost ครับผมเป็นค่าร่ายครับผมเอาไว้ใช้ mana ตามที่กำหนดเพื่อเรียกเล่นตัวนี้ออกมาครับผม ต่อไปข้อ3กับข้อ4นะครับผมจะเป็นพลังโจมตีแล้วก็เลือดครับผมหรือว่าพลังชีวิตนั่นเอง เอาไว้ทำการโจมตีใส่ follower ของอีกฝ่ายหรือโจมตีใส่ raider ของอีกฝ่ายครับผม ต่อไปข้อ5ครับผมจะเป็นความสามารถของการ์ดนะครับผมก็คือการ์ดตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยมันจะมาเขียนอยู่ตรงนี้หมดเลยก็ต้องไปอ่านกันนะครับ ต่อไปข้อ6ครับผมเป็น class class ก็เหมือนประมาณเป็น clan ครับผม ว่าถ้าเราจะเล่นคลาสนี้คลาสนี้ก็ต้องใส่ได้แค่การ์ดของคลาสนั้นครับ ต่อไปข้อ7ครับผมเป็นประเภทของการ์ดครับผม ตรงนี้ครับจะบ่งบอกว่าการ์ดใบนี้เป็น follower เป็น spell หรือเป็นอะไรก็ตามแต่ครับผมจะเขียนบอกตรงนี้ ต่อไปข้อ8ครับผมข้อ8ก็จะเป็น type นะครับผมเป็นตัวบ่งบอกว่าการ์ดใบนี้นั้นน่ะเป็นลูกท่านเหล่าใครประมาณนั้นครับผมว่าเป็น fairy เป็นมังกรเป็นอะไรก็ตามแต่จะกำหนดอยู่ตรงช่องนี้นะครับผม อ่ะ ตัวการ์ดก็จะประมาณนี้ครับผมมี8แบบตามที่เห็นนี้นะแล้วก็เดี๋ยวไปข้อต่อไปกันครับว่า ประเภทของการ์ดมีอะไรบ้างเรามาเริ่มมาตรงนี้ดีกว่าครับผมโดยอย่างแรกนะครับผมก็จะเป็น follower ครับผม follower นะครับเป็นเหมือน monster นะครับที่เราเอาไว้ใช้ต่อสู้ เอาไว้โจมตีกันละกันนะครับผม ข้อที่2ครับผมก็คือ evolve follower ครับผมก็คือจะเป็น follower ที่แกร่งขึ้นครับผมก็คือเราต้องเอาตัวนั้นมาทับกันอะไรประมาณนี้อย่างเช่นรูปที่1ที่2ครับเป็นตัวเดียวกันแต่ว่า stat ต่างกันโอเคครับผมข้อที่3คือ spell ครับผม spell ก็เหมือนการ์ดเวทมนต์ก็คือใช้แล้วลงเลยใช้แล้วทิ้งใส่ลงหลุมไปเลย นะครับผมแล้วก็เกิดผลตามนั้นซึ่งข้อดีของ spell ของในการ์ดจริงนะครับผมเราสามารถใช้ turn อีกฝ่ายได้ด้วยตาม timing ที่เขากำหนดไว้ให้ครับผมจะไม่เหมือนในเกมแล้วตอนนี้ในการ์ดจริงเราใช้ spell นอก turn ได้ในเกมทำไม่ได้นะครับ ต่อไปครับ4ครับผมเป็น amulet ครับผม amulet เหมือนเป็น spell ครับผมแต่ว่าเป็น spell ที่ใช้แล้วมันจะมาวางไว้อยู่บนสนามแล้วมันก็จะส่ง buff ส่งความสามารถอยู่ตลอดเวลาจนกว่า จะถึงจุดที่มันกำหนดไว้หรือว่าจนกว่ามันจะ ถูกทำลายไปครับผม ต่อไปครับผมอย่างที่5ครับผมก็คือ leader ครับผมอันนี้ขาดไม่ได้เลยครับเป็นตัวแทนของตัวเราในเกมนะครับผม เป็นตัวบ่งบอกด้วยว่าเราเล่นคาร์ดอะไรอยู่ ต่อไปครับสุดท้ายคือข้อที่6ครับผมก็คือโทเค็นครับผมโทเค็นก็จะเป็นการ์ดที่ไม่ได้อยู่ใน deck ครับผมแต่เป็นการ์ดที่มีจะใช้การ์ดใน deck ของเราเนี่ยแหละครับผมความสามารถบางตัวสามารถเสกมันออกมาได้ครับผมก็จะเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าโทเค็นครับผมอะไรก็ตามแต่ที่เสกออกมา ประมาณนี้ครับผมมีอยู่6ประเภทหลักๆนะในเกม แล้วก็ มีอีกแบบหนึ่งครับที่พิเศษขึ้นมาหน่อยก็คือ EP point ครับผม EP point นี่เอาไว้สำหรับใช้ลดค่าใช้จ่ายในการ evolve ครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อๆไปกันครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้ครับผม เลือด leader นะครับหรือพวกเราเนี่ยนะครับจะมีเลือดเริ่มต้นอยู่ที่20ครับผมบวกลบได้นะครับผมเกมนี้ใครเลือดเหลือ0ก่อนก็แพ้ไปนะครับผม ต่อไปนะครับผมหลังจากจบประเภทของการ์ดไปแล้วก็จะไปเรื่องของคลาสบ้างนะครับผม เกมนี้ครับผมมีคลาสอยู่ด้วยกัน6คลาสครับผมเริ่มจากทางซ้ายไปก่อนเลยนะครับผมรูปใบไม้นี่ก็จะเป็นเอลฟ์ครับผม ผมจะพูดถึงธีมของมันก่อนนะครับผมเอลฟ์ก็จะเป็นธีมเกี่ยวกับพวก fairy ครับผมผีสางนางไม้ในป่านะครับพวกสัตว์ป่าพวกสัตว์ในตำนานที่อยู่ในป่าอะไรทั้งหลายครับผมก็คือจะมีพวกเอลฟ์เนี่ยครับคอย ปกป้องแล้วก็อยู่ร่วมกันอะไรประมาณนี้ครับผม ต่อไปครับผมเป็น royal ครับผมรูปมงกุฎนี้นะ royal ก็จะเป็นเหมือนอัศวินครับผม อัศวินปกป้องเมืองปกป้องปราสาทปกป้องราชาราชินี king อะไรประมาณนี้ครับผมก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยครับทหารอะไรอย่างนี้นะ3ครับผม Witch ครับผม Witch ก็คือตามสัญลักษณ์เลยครับวงเวทก็คือเป็นจอมเวทครับผม อะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับเวทมนต์นี่ก็จะมาอยู่กับตรงนี้หมดเลย ต่อไปข้อ4ครับผมก็คือ Dragon ครับผมมังกรครับผมเป็น clan ที่เป็นคลาสที่รวมพวกสัตว์ยักษ์ครับผมก็คือพวกมังกรพวก สัตว์ มหึมาทั้งหลายครับผมใครชอบก็ประมาณนี้ได้เลย Dragon 5ครับผม Nightmare ครับผม Nightmare นี่คือเป็นคลาสใหม่ของตัวการ์ดจริงนะครับผมเป็นการรวมกันระหว่างคลาส Shadow กับคลาสแวมไพร์ในเกมนะครับผมก็จะเป็นศูนย์รวมพวกสัตว์ปีศาจ พวกผีสางอะไรต่างๆมากมายครับพวกอะไรก็ตามแต่ที่เป็น แวมไพร์เป็นค้างคาวเป็น ภูตผีปีศาจจะอยู่ตรงนี้ครับผม สุดท้ายครับผมคือบิชอปครับผมบิชอปนี่คือแทบจะเหมือนขั้วตรงข้ามกับ Nightmare เลยครับผมก็จะเป็นพวกสัตว์สวรรค์นะครับผมเป็นพวกโบสถ์พวกโอ้บิชอปอะไรพวกนี้เป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์เป็นความเป็นโอ้โหจ้าเหลือเกินแสงสว่างล้วนๆครับผมประมาณนี้ คลาสก็จะหลักๆก็6นะครับผมใครชอบธีมไหนก็ไปศึกษาวิธีการเล่นของธีมนั้นๆได้นะครับผมมันจะ ไม่ต่างกันอยู่พอสมควร ต่อไปครับผมเราไปดูที่กระดานกันนะครับผมก็คือกระดานที่เอาไว้เราใช้เล่นกันนะครับผมจะมีช่องต่างๆอยู่ด้วยกันประมาณ 9 ช่องหลักๆนี้นะครับผมตามที่เห็นในภาพเลย ช่องแรกคือ leader ครับผมเป็นช่องที่ไว้วางการ์ด leader ของเรานะครับก็คือตัวแทนของเรานั่นเอง 2 ครับคือ deck เอาไว้วางสำรับการ์ดกองการ์ดของเรา 3 ครับผม Evo Deck เอาไว้วางพวก follower Evo ทั้งหลายครับผมเหมือน extra deck นั่นแหละ 5 ครับ field อันนี้คือเหมือนเป็น battlefield เอาไว้ลงพวกมอนพวก amulet ครับผมเอามาต่อสู้กัน พิเศษนะครับนี่คือ EX field ครับผม EX area ตรงนี้นะครับผม จะเหมือนเป็นที่เอาไว้วางการ์ดที่ไม่ได้อยู่บนมือครับผมก็คือพวกโทเค็นอะไรก็ตามแต่บางตัวนะครับผมถ้าถูกเสกมาแล้วอ่ะ ถ้าจากในเกมมันจะถูกขึ้นมือเราเลยใช่ไหมครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวการ์ดจริงนะครับผมเสกมาแล้วมันจะมาอยู่ช่องนี้เป็นส่วนใหญ่ อยู่ที่ EX area ก่อนนะครับจากนั้นเราก็สามารถไล่มันขึ้นไปได้ อะไรก็ตามแต่ครับเหมือนเป็นมือสำรองของเรานั่นเองเป็นมือที่เปิดให้ดูให้อีกฝ่ายดูโอเคครับผม ต่อไปครับผมคือ Banish ครับผม Banish ก็ ง่ายครับผมคือการ์ดที่ถูกนำออกจากนอกเกมทั้งหลายครับจะไปอยู่ตรงโซนนี้ ต่อไปข้อ 8 ครับเป็น Max PP ครับผมPlay Point PP ก็คือเป็น mana ที่เราใช้ได้สูงสุดต่อ turn ครับสมมติเรามี ตรงนี้อยู่ที่ 8 ก็คือใน turn นั้นเข้า turn เราปุ๊บเราจะได้ mana มา 8 อะไรประมาณนี้ ส่วนข้อที่ 9 คือ PP ครับผมก็คือเป็น mana ที่เราใช้ได้ต่อ turn นะครับผมต่างกันนะครับผม Max PP ก็คือ mana สูงสุดที่เราจะได้รับตอนเข้า turn ส่วน PP ก็คือเป็นการแสดงว่าเรามี mana เท่าไหร่ที่ใช้อยู่ใช้ได้ในตอนนั้น โอเคครับผม ไปข้อต่อไปกันดีกว่าครับก็คือการ set up แล้ว เราจะเริ่มมาเข้าสู่วิธีการเล่นกันแล้วครับผม การ set up ครับผมอย่างแรกก่อนเลยเราต้องเอา leader ของเราครับผมไปวางอยู่ในช่อง leader ในสภาพหงายนะครับผมเป็นการบ่งบอกเป็นการบอกเขาว่าเอ้ยเราเล่นคลาสนี้นะอะไรประมาณนี้ครับผม เสร็จแล้วให้เราเซตเลือดของเราครับไปที่ 20 แล้วก็ mana set ทุกอย่างไว้ที่0ครับผมเตรียมเริ่มเกม สุดท้ายครับผมก็คือตัดสินหาคนเริ่มก่อนเริ่มหลังก็คือจะใช้วิธีไหนก็ได้ครับเป่ายิงฉุบหรือว่าทอยลูกเต๋า คนที่เริ่มหลังจะได้ EP card ครับผม3ใบ สุดท้ายก็คือท้ายจริงๆละก็คือเข้า turn จั่วคนละ4ใบครับ ก็คือมาถึงปุ๊บเซตอะไรเรียบร้อยจั่วคนละ4ใบ สามารถเปลี่ยนมือได้1ครั้งครับวิธีการเปลี่ยนมือครั้งนี้ก็คือเอามือทั้ง4ใบครับผมยัดลงไปที่ใต้กองเลยนะไปไว้ใต้กองจากนั้นก็จั่วใหม่4ใบครับผมทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วหาคนเริ่มก่อนเริ่มหลังแล้วจั่วการ์ดแล้วก็เริ่มเล่นกันได้เลยครับผม เราจะมาดูที่ phase การเล่นกันก่อนเลยครับผม phase ที่1ครับผมก็จะคือ standby phase เป็น phase ที่เราจะต้องเพิ่ม max PP ของเราครับผมจากเมื่อกี้เรา0อยู่ใช่ไหมครับผมตรงเนี้ยมันจะเด้งขึ้นไปเป็น1เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่ม PP ด้านขวาของเราครับผม ดันขึ้นให้เท่ากับ Max PP ของเรา พอ turn ต่อไปเป็น 2 ปุ๊บเราก็ดัน Max PP เป็น 2 แล้วก็ PP เป็น 2 ตามขึ้นไปด้วยเรื่อยๆครับอะไรประมาณนี้ครับ อย่างที่ 2 ก็คือ เปลี่ยน follower หรือการ์ดอะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในสภาพ act ครับผม act ในที่นี้คือที่นอนอยู่ ให้กลับมา stand นะครับผม stand ก็คือกลับมาหัวตั้งนั่นแหละ ทั่วไป จากนั้นจั่วการ์ด1ใบครับ การ์ดเกมนี้จั่วแค่1ใบ แต่พิเศษหน่อยตรงที่ว่า turn แรกของคนที่เริ่มก่อนนะครับ จะไม่ได้จั่วตรงนี้นะ ก็คือเริ่มก่อนไม่ได้จั่ว แล้วหลังจากนั้นก็จั่วตอน phase นี้คนละ1ใบครับ phase ที่2ครับเป็น main phase ครับเป็น main หลักของการ์ดเกมนี้ครับผมทุกอย่างมันจะอยู่ที่ main นี้หมดแหละ ที่ main phase นะครับผม เราจะใช้ เล่นการ์ดเล่นเวท ใช้ความสามารถของการ์ดสั่งโจมตีหรือ Evolve Follower ทำใน phase นี้ทั้งหมดเลยครับผม เท่าที่ mana เราจะจ่ายได้นะครับผม แต่ว่ามีข้อจำกัดอยู่แค่อย่างเดียวครับ คือการ Evolve Follower ครับผม เราจะสามารถ Evolve ได้แค่เพียง turn ละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับผม ห้าม Evolve แล้วห้าม Evolve อีกนะ ต่อไปเป็นช่วง End Phase ครับผม ช่วงสุดท้ายของ turn แล้ว ความสามารถที่จะเกิดในช่วง End Phase ครับผมประมาณว่าจบจบ turn แล้วให้ยิงหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมาเกิดในช่วงนี้นะครับผมทำให้เสร็จสิ้นก่อนเลยเป็นอันดับแรกครับผม จากนั้นครับผมจะมีการ์ดที่มี mechanic ward ครับผมวอร์ดเกมนี้ก็เหมือนเป็นโล่นั่นแหละครับผม จะ สามารถ สั่งนอนได้ก็คือสั่ง act ได้ในช่วงนี้ครับผมก็คือลงวอร์ดมา แล้วก็ตอนจบ turn ปุ๊บเราก็เปลี่ยนวอร์ดให้มันเป็นสภาพ act ครับนอน เพื่อจะได้มีโล่ให้ฝ่ายต้องตีเข้ามาก่อน อย่างที่ 3 ก็คือช่วงนี้ครับผมพอ act เสร็จปุ๊บอีกฝ่ายจะสามารถใช้การ์ดที่มี mechanic quick ได้ครับผม quick ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่เป็นตาม spell ต่างๆครับผมเป็นเวทเอาไว้เล่นนอก turn ได้ครับก็คือสมมติเราลงตัวมา 1 ตัวพลัง2เงี้ยพอเราพูดจบ turn ปุ๊บไล่ลำดับเรียบร้อยปุ๊บอีกฝ่ายสามารถใช้การ์ดอะไรก็ตามแต่มายิงเรา2ได้อะไรประมาณนี้ครับข้อที่ 4 ครับผมข้อสุดท้ายละก็คือ เรื่องของมือครับผมให้เช็คครับผมเจ้าของ turn ของคนที่จบ turn นะครับผมให้เช็คมือ ถ้ามือมี 8 ใบขึ้นไปมีการ์ดทั้งหมด 8 ใบขึ้นไปครับให้ทิ้งจนกว่าจะเหลือ 7 ใบครับผมสมมติผมมี 9 ก็ทิ้ง 2 ถ้าผมมี 8 ก็ทิ้ง 1 ใบครับ โอเคครับผมต่อไปก็จะเป็น ขั้นตอนการโจมตีนะครับ ก็คือการ combat นั่นเอง การ์ดเกมนี้ครับผม follower ที่เพิ่งลงจากมือหรือที่ไหนก็ตามแต่ครับผมลงมาที่สนาม จะยังไม่สามารถสั่งโจมตีได้ครับ ก็ต้องให้เข้า turn อีกฝ่ายก่อน แล้วก็กลับเข้ามาที่ turn ตัวผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถึงจะสามารถโจมตีได้ครับผม แล้วถ้าหาก follower สามารถโจมตีได้แล้วนะครับผมวิธีการโจมตีก็จะเป็นเรียงไปตามลำดับตามนี้เลยครับผมอย่างแรกก่อนนะครับผมก็คือเลือกเป้าที่จะโจมตีก่อนนะครับผม เกมนี้ครับสามารถเลือกโจมตีได้ 2 เป้าครับผมก็คือโจมตีไปที่ leader ครับผมโจมตีไปที่ผู้เล่นอีกฝ่ายโดยตรงเลย กับอีกอย่างหนึ่งครับผมคือโจมตีใส่ follower ที่ act อยู่ครับผม act ในที่นี้ก็คือนอนนั่นเอง ถ้าหากมี follower อีกฝ่ายนอนอยู่ เราสามารถโจมตีใส่ follower เขาได้ครับผม แต่ถ้าไม่มีก็คือตีใส่คนเลย ตีใส่ leader นะครับผม จากนั้นเมื่อเราเลือกเป้าโจมตีเสร็จแล้วนะครับผมให้ทำการ act การ์ดที่โจมตีครับผม ก็คือถ้าเราเลือกตัวไหนที่จะตีก็คือจับนอนเลยครับตามภาพเลยจับนอนเสร็จแล้วก็ตีไป เมื่อสั่งโจมตีเสร็จแล้วนะครับผมถ้าหากการ์ดที่เราโจมตีไปมีความสามารถนะครับผมตามเงื่อนไขก็คือเมื่อโจมตีแล้วจะเกิดเทคเมื่อตีแล้วจะบวกพลังอะไรอย่างเงี้ยผมก็ให้เกิดในตอนนี้ให้หมดเลย พอทำเอฟเฟกอะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วครับผมจะให้ priority ไปที่อีกฝ่ายครับอีกฝ่ายสามารถใช้การ์ดที่มี mechanic quick ได้ครับผมก็คือสามารถใช้ spell โจมตีใส่ follower ของเราหรืออะไรก็ตามแต่ได้ครับก็เหมือนแบบ ผมเอาตัว10ตีไปอีกฝ่ายสามารถไล่4ครับผมฆ่าตัวนั้นทิ้งอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเลือกตีใส่มอนนะ ก็ให้เอาค่าพลังโจมตีกับเลือดของทั้งสองฝ่ายมาหักล้างกันครับก็คือผมเอา พลังโจมตีผมไปตีใส่เลือดเขา และเขาก็เอาพลังโจมตีเขามาตีใส่เลือดของมอนเราของ follower เรานะครับผม พอบวกลบคูณหารกันเสร็จแล้ว follower ตัวไหนนะครับผมมีค่าเลือดค่าพลังชีวิตเหลือ0นะครับผมจะถูกทำลายทันที อันนี้ครับผมแต่ถ้าหากตีใส่ leader นะครับง่ายเลยครับก็คือเอาพลังโจมตีของตัวที่เราตีไปครับผมเป็นลดเลือดของอีกฝ่ายได้เลย หัวข้อต่อไปครับคือการ evolve ครับผมการ evolve card ครับผม การ์ดบางใบนะครับจะมีเทคบอกว่าเรามันสามารถ evolve ได้ครับอย่างเช่นในรูปนะ ในรูปนี้ก็คือ จ่ายค่าโวตามที่มันกำหนดครับสมมุติตัวนี้จ่าย1ครับผมลง3มาจ่ายอีก1มันจะ evolve ได้อะไรประมาณนี้ครับผม ส่วนนี่นะครับผมประโยชน์ของ EP card นะครับผมที่เราคุยกันไปตอนแรกก็คือมันสามารถเอามาใช้ลดค่า evolve ได้ครับสมมติเรามี3 mana นะครับผม ลง3มา follower ลงมา mana จะเหลือ0 PP จะเหลือ0นะครับผมเราก็สามารถใช้ไป EP card เนี่ยแหละครับลดในการโวได้จะใช้อันนั้นจ่ายแทนเพื่อ evo ครับจากปกติที่จะ evo ไม่ได้นะครับผมตอนนี้ก็คือ evo ได้ละ นะครับผม follower ที่ evo นะครับผมจ่ายเสร็จปุ๊บให้นำการ์ดที่มีชื่อเดียวกันจากใน evo deck นะครับผมเอามาวางทับที่การ์ดสั่งที่สั่งโวไว้อย่างเช่นในรูปก็คือตัวเดียวกันแปะแปะแปะ follower ที่ evo มานะครับผมจะสูญเสียความสามารถก่อนที่จะโวทั้งหมดไปเลยนะครับผมอย่างเช่นถ้าตัวก่อนมีความสามารถอะไรพอโวทับมาปุ๊บความสามารถก่อนหน้านี้หายหมดครับให้ไปอิงตัวที่ evo มาเท่านั้น สถานะทั้งหมดยังคงอยู่นะครับก็คือถ้าสมมติตัวข้างล่างครับมี buff บวกพลังไว้หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันติดเอาไว้ครับผมก็คือดันขึ้นมาอยู่ที่ตัว evo ทั้งหมดเลยครับผม สุดท้ายนะครับผมตัว follower evo ครับ evo follower ที่เข้ามาสนามนะครับผมจะสามารถโจมตีใส่ follower ของอีกฝ่ายที่นอนอยู่ได้เลย จากปกติที่ follower ที่เพิ่งลงมาครับไม่สามารถโจมตีได้แต่ถ้าทำการ evo ปุ๊บนะครับผมตีได้เลยแต่จะตีใส่ได้แค่ follower ของอีกฝ่ายที่นอนอยู่เท่านั้นนะ เว้นแต่ follower ตัวนั้นจะมีความสามารถอะไรก็ตามแต่ที่บอกว่าสามารถโจมตีใส่ตัวหัวตั้งได้ ว่ากันไป สุดท้ายครับผมก็คือเมื่อ follower evo follower ของเราออกจากสนามครับผม เราให้เรานำนะครับผม evo Follower ตัวนั้นครับ กลับไปหงายไว้ที่ Evolve Deck นะฮะ กลับไปหงายไม่ลงหลุมนะครับ เอากลับไปหงาย Follower Evolve นะครับผมที่อยู่ในสภาพหงายบน Extra นะครับ จะไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก เอาจริงๆก็คือพอมันกลับเข้า Extra ไปปุ๊บ มันก็กลับมาไม่ได้แล้วแหละ อะไรประมาณนี้ครับผม สุดท้ายครับ follower ที่อยู่ด้านล่างครับ จะถูกนำไปจุดหมายของมันครับผม ก็คือสมมติถ้ามันถูกทำลายก็เอาลงไปที่ graveyard ครับผมแล้วก็คือสุสานของเรา แล้วก็หรือไม่ก็นี่ครับผม banish zone โดน move ปุ๊บก็ move ไป ถูกเตะกลับใต้กองก็ออกกลับ deck ไป ถูกเอาขึ้นมือก็กลับขึ้นมือไปอะไรประมาณนี้ครับผม หลักๆก็ประมาณนี้ครับผมก็ ถ้าหากดูคลิปนี้แล้วผมคิดว่าน่าจะเล่นเป็นแล้วแหละแต่ถ้ายังงงๆอยู่ก็ดูซ้ำอีกรอบได้ครับผม แต่ถ้าดูซ้ำอีกรอบแล้วยังงงอยู่ก็พิมพ์สอบถามกันมาได้เลยครับ ในเพจ CaptainCards หรือว่าใน YouTube ของเราได้หมดเลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวที่จริงมันจะมีพวก mechanic พวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผม ถ้ามีโอกาสข้างหน้าจะมาทำเพิ่มให้นะครับผมยังไงก็ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจาก CaptainCards นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ถ้าคลิปต่อไปมาจะได้รู้เลย คลิปของเราส่วนใหญ่ตอนนี้จะลงวันพุธวันพุธวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ